นี่นะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บไข่ไก่กันนะครับผมเนี่ยเป็นไก่ที่ผมเลี้ยงนะครับผมนี่ผมก็เลี้ยงแบบ ปล่อยไหมมันก็ไม่เชิงว่าขังแล้วก็ไม่เชิงว่าปล่อยนะผมก็ทำเป็นตัวคอกนะครับผมเนี่ยล้อมด้วยไม้ไผ่นะครับผมก็เอาไปตัดไม้ไผ่นะครับ มา ทำเป็นล้อมไว้นะครับ เพราะว่าตัวคอกไก่จริงๆ คือผมทำไว้อยู่ตรงนู้น แล้วผมก็เลยมาล้อมตรงข้างนอกเนี้ยนะครับ ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อกันหมานะครับผมกันหมากันอะไรบ้านเรานี่แหละนะครับบางทีก็ปล่อยเดินเล่นได้ไม่ค่อยได้หรอกนะครับ เราก็ต้องกันไว้ด้วย ผมจะซื้อตะข่ายมันก็ อาจจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยใช้เป็นพวกไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับ ไก่ ก็บางทีมีเศษอะไร ข้าวเหลือหรืออะไรเหลือนะครับ บางทีก็เอามาให้ไก่กินด้วยนะครับ ก็เลี้ยง ปนๆกันกับการเลี้ยงอาหารนะครับ เพราะว่าจะให้หัวอาหารอย่างเดียวมันก็จะเปลืองเกินไปนะครับ หัวอาหารก็มีนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวก เอาต้นหญ้าหรือพวกอะไรพวกนี้นะครับ บางทีก็เอามาให้เขากินบ้างนะครับ แล้วก็มีพวกข้าวเหลือบางทีข้าวที่เรากินกันเหลือพวกนี้ผมก็เอามาให้ไก่นะครับ ไปเดี๋ยวไปเก็บไข่กัน นี่นะครับ ในนี้ผมก็เอาแกบมาโรยไว้ให้เขา คุยเล่นกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไข่ เก็บ ก็มีไข่ไก่ไว้กินนะผมเลี้ยงไก่ไข่ไว้เองนะครับ เลี้ยงก็เนี่ยผมก็ทำคอกไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่หรอกก็เนี่ยผมทำไว้ให้ไก่เดินเล่นก็ตรงข้างนอกนี่นะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้กว้าง แล้วก็ไม่ค่อยได้แคบเท่าไหร่ก็พอ ให้มีไก่ได้เดินเล่นนะครับ เก็บไข่นะครับผม